สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ก็ดีขึ้นหนึ่งวันนะคะ และอีกวันมาก็เปี้ยอีก <laughs> ก็เลยหายไปนะคะ อีกวันหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้มาทำคลิปปกติพี่มินก็จะตื่นปฏิบัติตอนเช้า แล้วก็ทำคลิปแล้วเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ วันนี้นะคะก็นึกออกนะคะถึงคำถามที่เคยมีเหมือนกับผู้ปฏิบัติถามมานะคะ ปรึกษากันว่า เป็นคนที่นั่งสมาธิแล้วชอบมีไอคือเป็น คนที่ต้องใช้ความคิดนะคะ แล้วเวลานั่งสมาธิแล้วเนี่ยชอบมีไอเดียแบบเลิศๆเลยนะคะ แบบเป็นพวกครีเอทีฟเป็นพวกอะไรเงี้ย นะคะ มันโผล่ขึ้นมา เราควรที่จะต้องออกจากสมาธิ แล้วก็มานั่งจดดีไหมนะคะเอ่อยังไงดีนะคะ เอายังไงดีนะคะ คือพี่มิ้นเองอย่างเงี้ย อย่างพี่มิ้นปฏิบัติธรรมเนาะ นั่นแหละ มันก็จะชอบมีนะคะ เราเราทำไอ้พวก TikTok เราทำพวกทำคลิปใน YouTube อะไรเงี้ย เป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว มันก็จะมีแบบเออ เดี๋ยวตอนนี้สภาพธรรมกำลังดีเลย กำลังนึกคิดเรื่องนี้ออก เฮ้ย น่าจะเป็นคอนเทนต์ดี <laughs> อะไรเงี้ยนะคะ แล้วเราก็เคยเหมือนกับตามใจกิเลสอะตามใจกิเลสก็ออกมา ออกมานั่งจดนั่งพิมพ์นั่งเอ้ยอันนี้หัวข้อนี้ดีอะไรเงี้ยนะคะ จนติดเป็นนิสัยจนจนจนมีครั้งหนึ่งเสด็จพ่อบอกมันติดเป็นนิสัยละนะคะ คือเอ่อ อะไรที่มันเป็นนิสัยมันก็จะดึงเราออก มันก็จะมาบ่อยนะคะ มันก็จะมาบ่อย มันรู้แล้วแหละว่าถ้ามันมาอย่างนี้เราจะทำตามมัน มันก็มาบ่อย มันก็มาแย่เราบ่อย แล้วเราก็ออกตามมันตลอดนะคะ มันก็เกิดเป็นนิสัยแบบเนี้ยนะคะ มันก็ไม่ได้รักษาสมาธิญาณอะไรที่มันควรจะที่ที่เราควรที่จะ พึงรักษาว่ามันเป็นประโยชน์สูงสุดอะนะคะ ในการ เขาเรียกว่าในในการรักษา การปฏิบัติให้มันต่อเนื่องให้ได้เป็นกำลังสมาธิตรงนี้เราก็ขาดช่วงไปนะคะ แป๊บเดียวบางทีสิบนาทีสิบนาทีมันก็เริ่มสงบนิดนึงนะมันก็เริ่มมีไอดงไอเดียอะไรเงี้ยเนี่ยนะคะ ก็กลายเป็นว่าเรานั่งสมาธิได้แค่สิบนาทีเองเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องเฮ้ยมันนึกคิดไม่ออกมา มานานหลายวันแล้วเพิ่งมันเพิ่งมานึกออกมันเป็นการงานที่เรากำลังรอแก้ปัญหาอยู่เออถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยอ่ะก็ออกมานะคะ แต่ถ้ามันเป็นรายยิบย่อยอย่างเช่นแบบพวก การการคิดคอนเทนต์การอะไรถ้ามันไม่ได้คอขาดบาดตายนะคะ ก็แนะนำว่าให้เราเอาประโยชน์ทางธรรมดีกว่านะคะเอ่อไอ้พวกคอนเทนต์พวกอะไรอ่ะมันอาจจะเป็นเพื่อรายได้มันอาจจะเป็นเพื่อหรือว่าอ่ะเป็นแบบเขาเรียกว่าไม่ใช่รายได้แต่เป็นการกิจวัตรประจำวันในการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะที่ที่เราทำเพื่อแบ่งปันอะไรเงี้ยก็ตามแต่นะมันเป็นประโยชน์ผู้ผู้อื่นนะคะ พระพุทธเจ้าสอนให้เรารักษาประโยชน์ของตนเองก่อนนะคะ ให้เราแบบเหมือนกับให้มันถึงความสงบให้มันได้สงบจริงๆซะก่อนนะคะ แบตเตอรี่ให้มันชาร์จให้มันเต็มๆซะก่อนนะคะ ให้มันได้การปฏิบัติภาวนาที่มันต่อเนื่องจริงๆ ให้มันได้ภาวนามยปัญญามากๆจริงๆซะก่อนเนี่ยเราจะต้อง รักษาประโยชน์ของตัวเองตรงนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าให้อะไรมาล่อหลอกเราไปข้างนอกมากนะคะ เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยก็มาแบ่งปันกันเรื่องนี้นะคะ ก็ นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ ทุกอย่างมันไม่มีกฎตายตัวมันไม่มีคำตอบว่าหนึ่งแล้วคุณจะเลือกเบอร์สองไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นคำถามอย่างเนี้ยนะคะว่าเราควรจะเลือกอะไรดีต้องพิจารณาเอาตามสถานการณ์นะคะบางอย่างมันยืดหยุ่นได้นะคะธรรมะเนี่ยคือคือความเข้าใจนะคะเมื่อเข้าใจก็จึงยืดยืดหยุ่นตามสถานการณ์ได้ไม่ต้องฟิกกับอะไรตายตัวทุกอย่างมันเป็นอนัตตานะคะไม่ได้เป็นอัตตาที่จะต้องลงล็อกแบบนี้แบบนี้แบบนี้เป๊ะๆเป๊ะๆอย่างนี้เท่านั้นดังนั้นประเมินเอานะคะประเมินเอาลำดับ นะคะลำดับความสำคัญเอาว่าอะไรมาควรมาก่อนอะไรควรมาหลังสถานการณ์นี้เราจะต้องเลือกอะไรอะไรประมาณอย่างนี้นะคะการฝึกสตินะคะเพื่อเรียบเรียงความคิดให้มันแบบเรียงค่อยๆค่อยๆค่อยๆอย่างเงี้ยนะคะมันจะทำให้เราเลือกได้ดีที่สุดแต่ถึงแม้ว่าสิ่งที่เราเลือกไปมันอาจจะไม่ดีที่สุดนะคะก็ยอมรับเอานะคะยอมรับตามเหตุปัจจัยของเอ่อข้อมูลยอมรับตามเหตุปัจจัยของระบบความคิดณวินาทีนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าเราทำศักยภาพมันมีแค่นั้นมันจึงตัดสินใจออกมาผิดพลาดแบบนี้อ่ะยอมรับนะคะไม่เป็นไรเราอย่าไปติดความ perfect สมบูรณ์อย่าไปติดว่าจะต้อง ทำอะไรแล้วไม่มีความผิดพลาดหรืออะไรเนี่ยเรายึดติดแบบเนี้ยเราจึงทุกข์นะคะดังนั้นเออปล่อยมันซะบ้างผิดก็ได้เออไม่เป็นไรไม่เก่งก็ได้เออไม่เหมือนคนอื่นก็ได้ไม่เท่าคนอื่นก็ได้อะไรเงี้ยเราฝึกตรงเนี้ยเยอะๆนะคะแล้วเราจะผ่อนคลายขึ้นนะคะผ่อนคลายขึ้นนะคะก็ เป็นกำลังใจให้กับการปฏิบัติของทุกๆท่านนะคะมีคำถามอะไรที่นะคะที่พี่มิ้นพอจะตอบได้พี่มิ้นก็ยินดีนะคะเป็นเป็นเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนเป็นรุ่นพี่แนะนำการปฏิบัติแต่ถ้าอยากไปเรียนปฏิบัติจริงๆก็แนะนำเนาะพี่มิ้นก็ปฏิบัติมาจากวัดพระทันตาอาสภารามไปได้เลยนะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีศักยภาพทุกองค์นะคะที่นั่นนะคะก็ไปได้เลย นะคะบ้านบึงชลบุรีนะคะหรือว่าใครแบบเออยังไม่สะดวกแต่ว่าอยากจะสอบถามอยากจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ๋อก็ถามพี่เลี้ยงไปก่อนได้นะคะถามพี่เลี้ยงไปก่อนได้พี่มินก็มีกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะคะก็สามารถเข้าไปได้แต่ขอเป็นคำถามการปฏิบัติเท่านั้นนะคะพี่มินของดสนทนาเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเรื่อง การสื่อสารเทพอะไรต่างๆนานาต้องขออภัยนะคะขอขอไม่ไม่สนทนาเรื่องนั้นแต่ว่าเราขอเกื้อกูลกันในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์มากกว่าอย่างสิ่งที่เสด็จพ่อองค์เพชรมานำทางนั่นคือการเออปฏิบัติธรรมกันนะคะเรื่องความเชื่อใครเชื่ออะไรยังไงก็สงวนไว้นะคะมันเป็นความฝันมันเป็นมุมเล็กๆของใจเราเราก็เอาของเราไว้เท่านี้แหละแต่ขอให้ความเชื่ออย่ารบกวนใครขอให้ความเชื่อนั้นอย่ารบกวนตัวเองด้วยนะคะรบกวนตัวเองก็คือฟุ้งทั้งวันเลยเรื่องความเชื่ออะไรเงี้ยนะคะมันก็เอาเพาๆนะคะเออให้มันเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเนี่ยเอาอย่างโอเคเนาะกำลังใจว่าเออยังมีคนรอคอยเรา หรือว่ากระตุ้นเราให้ไปพระนิพพานอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็นความเชื่อที่ที่ไม่ได้ทำร้ายอะไรใครนะคะแต่ว่าไอ้เรื่องหลงงมงายเนี่ยปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานไปเดี๋ยวมันจะค่อยๆเคลียร์คลื่นที่มันหลงงมงายที่มันเห็นผิดที่มันอะไรต่างๆนานาไปนะคะอย่าเพิ่งไปปฏิเสธว่าเราไม่หลงงมงายนะคะเปิดใจไว้ก่อนนะตราบใดที่เรายังเป็นปุถุชนนะคะเปิดใจไว้ก่อนว่าเออมันเรายังมีสักกายทิฏฐิเราเอ๊ะเรายังมีศีลพัตตปรามาสเรายังมีสักกายทิฏฐิเรายังมีวิจิกิจฉานะคะมัน แล้วจะมาบอกว่าเราไม่หลงงมงายในเรื่องอะไรไม่ได้พูดเรื่องเทพอย่างเดียวนะเรื่องอื่นด้วยนะคะมันก็ยังมีความงมงายความอินเข้าไปหรือความสำคัญผิดความอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันยังมีตรงเนี้ยอยู่นะคะอย่าเพิ่งรีบไปปฏิเสธแต่ก็ไม่ต้องไปถือสาคำพูดคนนะคะแต่เรา เราก็ต้องเขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองเอ่อยอมรับในเสี้ยวหนึ่งตรงเนี้ยของเราไว้ด้วยนะคะแล้ววันหนึ่งปฏิบัติไปมันจะเจอเองนะคะมันจะเจอมันเพราะว่าเราเฝ้าดูความคิดของเราตลอดเวลานะคะความคิดของเรามันสำคัญมั่นหมายไปผิดเรื่องอะไรเนี่ยถ้าสติมันทันเนี่ยมันจะค่อยๆละเอียดขึ้นแล้วก็แล้วก็เท่าทันกับความสำคัญมั่นหมายผิดๆตรงเนี้ยมันจะเท่าทันเองแล้วเราจะรู้ว่าเออนี่ไงจุดที่หลงงมงายของเราอยู่ตรงนี้นี่เองอะไรประมาณเนี้ยแต่เราต้องใช้เวลานะคะแล้วก็ขยัน เจริญสติให้มากๆนั่นแหละแล้วมันจะค่อยๆคลี่คลายนะคะลดทอนลดละเรื่องความหลงงมงายไปได้เองนะคะก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะขอทุกท่านดูแลสุขภาพนะอย่าลืมดื่มน้ำนะน้ำเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะพี่มิ้นป่วยเนี่ยเพราะขาดน้ำเลยนะคะน้ำสำคัญมากๆนะคะลูกหลานพญานาคพี่มิ้นเห็นเปล่าเอาเอาเอาที่แบบเราเห็นกันนะไม่ค่อยดื่มน้ำนะขี้เกียจดื่มน้ำกลัวปวดฉี่บ่อยอะไรเงี้ยนะคะดื่มน้ำเลยสำคัญมากๆนะคะก็ฝาก ไว้ด้วยให้ทุกท่านดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็มีคำถามอะไรยินดีมากๆนะคะถ้าเป็นคำถามเกี่ยวกับการปฏิบัติแต่ว่าพี่มิ้นขอเป็นแนววิปัสสนาเนาะเพราะว่าถ้าแบบอื่นพี่มิ้นก็ไม่ได้ปฏิบัติมาเหมือนกันก็ไม่มีประสบการณ์แต่ถ้าวิปัสสนาเงี้ยเราก็พอมีประสบการณ์บ้างนะคะก็ยินดีค่ะอนุโมทนากับการปฏิบัติแล้วก็ ถ้าสนับสนุนพี่มิ้นก็บูชานะคะได้สนับสนุนพี่มิ้นด้วยแล้วก็ได้ร่วมบุญกับเสด็จพ่อองค์เพชรด้วยก็บูชาได้นะคะเป็นอัญมณี เพชรเกล็ดแก้วนี่ตอนที่พี่มิ้นไปอยู่โรงพยาบาลมาพี่มิ้นพกองค์นี้เลยนะคะแล้วก็ได้พลังบารมีจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาด้วยเลยอันนี้ก็แบบปัจจตังเนาะความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าก็นะคะถ้าเกิดใครสนใจที่จะบูชาก็ยินดีนะคะยินดีให้ร่วมบุญต่อนะคะก็บูชากันได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ